<laughs> ทำไมไม่เห็นมีชื่อแกในระบบ สรุปเธอเป็นพนักงานที่นี่จริงหรือเปล่าเนี่ย ไปเลยนะ ไปเอาบัตรของเธอมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
อย่างแกเป็นแม่บ้านยังหรูไปเลยมั้ง น่าจะเป็นคนขัดส้วมมากกว่า
บัตรไม่ได้อยู่ที่ตัวค่ะ
ฉันจะต้องเล่นงานมันให้สะใจ คนอะไร ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
คุณคะเดี๋ยว
มีอะไร
คือคุณสองคนต้องลงเวลาเข้าทำงานด้วยค่ะ
ลงทำไมอ่ะ ลงเพื่ออะไร ปกตินี่ไม่เคยลง
คือมันเป็นกฎใหม่เพิ่งออกเมื่อเช้าอะค่ะแล้วคุณก็ต้องใช้บัตรพนักงานนะคะสแตมป์เพื่อที่จะลงเวลาเข้างานด้วย
สแกนทำไม แล้ววันนี้ฉันก็ไม่ได้เอาบัตรมาด้วย
ไปเถอะ เสียเวลาว่ะ
ยังไปไม่ได้ค่ะ คือคุณสองคนต้องใช้บัตรลงเวลาในการทำงานนะคะ แล้ววันนี้คุณสองคนก็มาทำงานสายด้วยค่ะ
นี่แกเป็นใครเนี่ย และแกรู้ไหมว่าในบริษัทเนี้ยฉันมีตำแหน่งอะไร
คือฉันเพิ่งมาทำงานวันแรกค่ะ ฉันไม่รู้หรอกว่าคุณทำงานตำแหน่งอะไร
อย่างแกก็คงเป็นได้แค่แม่บ้านอะนะ หรือว่าที่นี่เขาเปลี่ยนรปภเป็นผู้หญิงแล้วอะ แต่แกรู้เอาไว้เลยนะว่าเบลอะเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคล สามารถไล่แกออกได้
ไม่ได้ค่ะ คุณยังเข้าไม่ได้ คุณต้องลงชื่อเข้าทำงานก่อน
นี่พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
กฎก็คือกฎ ฉันทำตามกฎ คุณรีบเอาบัตรมาดีกว่าค่ะ เพราะคุณจะได้รีบขึ้นไปทำงาน วันนี้คุณมาสายละ
บัตรบ้าบัตรบออะไรนั่นน่ะ มันหายไปตั้งนานแล้ว เธอควรจะเอาบัตรเธอมาให้ฉันดูดีกว่านะ ฉันจะได้ไล่ออกไม่ผิดคน
คุณจะไล่ใครออก
ก็ไล่เธอไง
แกตามฉันมาที่ห้องเดี๋ยวนี้ ไหน เอาบัตรแกมาดูซิ
บัตรอะไรคะ
ก็บัตรแกไง ทำไมโง่อย่างนี้อ่ะ ถึงว่าเป็นได้แค่แม่บ้าน อย่างแกเป็นแม่บ้านยังหรูไปเลยมั้ง น่าจะเป็นคนขัดส้วมมากกว่า
บัตรไม่ได้อยู่ที่ตัวค่ะ
แล้วแกชื่ออะไรไหนบอกมาสิ
คำล่า
คำล่า คำล่า
เนี่ยเหรอชื่อแก ทำไมมันถึงเชยย้อนยุคเป็นเต่าล้านปีขนาดนี้ล่ะ
ทำไมไม่เห็นมีชื่อแกในระบบ สรุปเธอเป็นพนักงานที่นี่จริงหรือเปล่าเนี่ย ไปเลยนะ ไปเอาบัตรของเธอมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ไปค่ะ ไปค่ะ นางกำล่ามันหายไปไหนเนี่ยทำไมมันยังไม่มาอีกเนี่ยฮะ
หนีไปแล้วมั้ง ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ฉันจะต้องเล่นงานมันให้สะใจ คนอะไร ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
แถวนี้ก็ไม่อยู่
ไม่เจอหายไปไหน นี่แก
ค่ะค่ะ
เห็นยายพนักงานคนใหม่ไหม
อืมไม่เห็นนะคะ ว่าแต่มีด้วยเหรอคะ
เห็นมันบอกว่ามันเพิ่งเข้ามาวันนี้นะ แกอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือเปล่า
ค่ะน่าจะยังไม่เห็นเลยนะคะ
ถ้าหากว่าแกเห็นมันแล้วเนี่ยบอกฉันด้วยนะแบบด่วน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 
ได้ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
โอเค
เออคุณเบลคะพอดีท่านประธานเรียกพบอะค่ะ
คะ ท่านประธานเรียกพบ ฉันเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็คุณนี้ด้วยนะคะ
ฉันด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้ เอ้ายายคำล่าแกมาทำอะไรที่นี่อ่ะ แล้วไหนล่ะไหน ไหนท่านประธาน
เฮ้ย นี่แกบ้าปะเนี่ย แกมานั่งโต๊ะท่านประธานทำไม
นี่จะบ้าไปแล้วจริงๆชะตาแกจะขาดอยู่แล้วนะเนี่ย เอายังไงกับมันดี
ฉันว่าเราอย่าไปยุ่งกับมันเลย ให้มันรับชะตากรรมมันไปเถอะ
เธอสองคนไม่ยุ่งอะดีแล้ว เพราะเธอสองคนกำลังจะโดนไล่ออก
ใคร ใคร ใครจะไล่ฉันออก
ฉันไง
อย่างแกเนี่ยนะ คือคนขัดส้วมจะมาไล่พนักงานออกได้ยังไงอะ แกบ้าไปแล้วปะเนี่ย
ฉันก็แค่เพิ่งย้ายของเข้ามา เราก็เลยทำความสะอาดด้วยตัวเอง จะได้ไม่รบกวนเวลาของลูกน้อง แค่นั้นเอง
ฉัน ไม่เชื่อแกหรอก
เอกสารได้แล้วค่ะท่านประธาน
เอกสารอะไร
โชคดีนะที่เมื่อเช้าฉันยืนอยู่ตรงนั้นพอดีเลยเห็นว่าเธอสองคนมาทำงานสาย ฉันก็แค่ลองถามดู ไม่คิดว่าเธอสองคนจะเป็นแบบนี้ และอีกอย่างนะ การที่เธอมาทำงานสายนั่นหมายถึงว่าเธอกำลังโกงเวลาทำงานของบริษัท และมันหมายถึงเธอ กำลังเอาเปรียบพนักงานคนอื่นอยู่ ซึ่งฉันไม่ชอบเรื่องนี้ซะด้วยสิ
เอกสารอะไรคะ อันนี้ค่ะ
เอกสาร ยินยอมการพ้นสภาพพนักงานนั่นหมายถึงเธอสองคน พ้นสภาพพนักงานของบริษัทนี้ ฉันไล่เธอออก